เอาข้าววางนี่เอาถ้วยแบนมาวางจานแบนนั่นนะจานถ้วยแบนมาวาง4-5เอาข้าวมาคือตัวนี้กินตัวนี้กิน สองตัวนี้กำลังกินไอ้สองตัวนี้กำลังจะมาไอ้ตัวแรกคางมาใส่ละ
คุณสอง
มันกิน
รถไม่มี
เพราะนั้นความโลภมันเป็นธรรมดาเรื่องปกติแล้วถามว่าตุ๊ลุงโลภไปอย่างท่านมาได้ไปที่อารามสันติสุขท่านหมูตุ๊ลุงอยู่ในป่าช้าไปเที่ยว
แต่ เดี๋ยว ถ้า จะ มี วิไลจ้ะ แต่ยังไม่ได้ติดต่อสถาน
ที่อารามสันติสุขตุ๊ลุงมีอย่างมีห้องประชุมโลภไปอย่างโลภคือญาติโยมทั้งหลายไม่ใช่โลภคือตุ๊
ว่าว่างช่วงไหน ต้องติดต่อพี่พันธ์ เดี๋ยวผมจะถามพี่พันธ์ดูว่า ขอร้อง
ลุงมีห้องประชุมอยู่ห้องหนึ่งถึงมันหรูหราอย่างนี้แต่มันบรรจุคนได้ประมาณ80คน
ช่วงไหน ตอนนี้
ที่ห้างนี้เปิดกัน
ดูฮะแต่ถ้าไม่อยู่วันนี้รถไม่อยู่
อบรม ตั้งแต่ทหารตำรวจสปะนักเรียนนิสิตนักศึกษา
นะครับผมรถคิวน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า
กำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนมากแล้วจะเป็นเทศบาลอบต.แล้วก็กลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุที่ฮันนัก
เดี๋ยวผมให้เขาประสานงานที่พี่พันธ์ว่าทางโน้นว่างไหมถ้าว่าง
ห้องประชุมบรรจุได้น้อยเดียวประมาณ80คน มีแอร์ติดแอร์เรียบร้อย 60,000 BTU มีห้องน้ำห้องส้วมหมดทุกอย่าง
ได้นะครับ
ไม่ใช่แค่ห้องน้ำล้นเข้าปุ้นมีเข้าอย่างนี้ โอ้แต่กะที่ท่านมีแต่ก็อะไร กาแฟบริการเองกาแฟสดก็มีอยู่ สบายสบายแต่มีกาแฟขี้แมวอัน ขี้แมวขี้ชะมดไม่ขี้แมว ท่านไปท่านต้องไปพิสูจน์ว่าที่พระองค์เนี่ยเป็นอย่างไรมาได้อวดตัวเป็นยังถึงมีงานเทศทุกวันเป็นยังถึงได้ปะกับโยมทุกวันเพราะมีความจริงใจ จริงใจจริงจัง คือกับญาติโยมทั้งหลาย เพราะคนบางคนมันก็ยอมรับได้บางคนก็ยอมรับไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย นะ แล้วฟังแล้วเก็บไปคิด ทุกลุงหันโลกภาวะปัจจุบันนี้โอ้ลำบากใจ เรื่องยุ่งทุกอย่างเรื่องชาติเรื่องศาสนาเรื่ององค์พระมหากษัตริย์เรื่องประเพณีอันดีงาม การบ้านการเมืองการค้าการขายสารพัดแม้แต่การวงการการศึกษา ตุ๊ลุงก็พอจะหูพ่องหลานตุ๊ลุงมาเล่าให้ฟังในเรื่องการศึกษาระหว่างเมืองนอกกับบ้านเรา มันก็คนละอย่าง ตุ๊ลุงก็โมโหนะเป็นยัยโมโหตุ๊ลุงก็บอกเข้าใจโมโหก็แล้วแต่ หูพ่องโมโหพ่องนั่นนะ ว่าประสบการณ์ชีวิตที่ได้มาอู้มาจากให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เพราะเมืองไทยเรามีอย่างเมืองไทยเรามีชาติมีศาสนามีองค์พระมหากษัตริย์ สิ่งที่ขาดไปได้คือประเพณี เมืองไทยต้องไปด้วยกันสี่อย่าง สี่อย่างคืออะไร เมืองไทยต้องไปสี่อย่างหนึ่งศาสนวัตถุ อาจจะไม่เคยได้ยินนะ คนที่ใดที่ ถ่ายทอดไปได้แต่ถ้าถ่ายทอดเอาไว้ แต่มันใกล้ตรงนี้นะ เกี่ยว วันนั้นตุ๊ลุงไปบรรยายในโรงแรมมัน ไอ้เนี่ย ลืมชื่อ นักการเมืองท้องถิ่น กำลังบรรยายจบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกประตูห้องไป พอมีนายทหารท่านนึงยืนอยู่นอกโอ้โหเต็มยศเลย โอ้ยนมัสการครับหลวงพ่อแม่ หลวงพ่อที่พูดอย่างนี้แหละผมชอบจริงๆเอาแล้วท่านไม่เข้าไปเหรออ๋อผมยืนเนี่ยตั้งแต่หลวงพ่อมาครั้งแรกนะหลวงพ่อเริ่มบรรยายอ๋อเหรอ หลวงพ่ออยู่ไหนอ่ะอ๋อหลวงพ่ออยู่ที่แม่ริมอย่าอันเจดีย์สถานที่เมืองพานอ๋อครับครับครับหลวงพระต้องอย่างนี้สิหลวงพ่อ เดี๋ยวผมมีเวลาผมไปเยี่ยมผมต้องไปเขาย้ายอะไร ต้องไปเขาย้ายละ อาตมาว่าเป็นตุ๊เจ้ามีความสุข ถึงวันนี้เป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคหัวใจ เป็นยังมันเป็นอ่ะมันใช้เงินได้เงินเดือนหรอก บางคนอยู่ไหนเป็นความดันเบาหวานแล้วมันได้เงินเดือนกี่บาท มันต้องเปลี่ยนไปเป็นอสมก็เป็นผู้ช่วยก็จะได้พอ600 700นี่เป็นความดัน เป็นนั่นไงเขาเป็นความดันแต่ว่าเราวัดพอมี180มัน อันนี้คือวิธีการจะลดความดันให้โยม ไม่ได้อวดตัว ทุกวันแต่กี้เอารายการเทศน์ให้อาจารย์อยู่เดือนนี้ยังมีวันย้างกันนะ เดือนมกรานี่นะยังมีวันย้างกันนะ เพราะว่าเขาว่าโฆษณาตัวว่าก็แล้วแต่ท่านนะท่านจะคิดยังไงก็เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของตัว ตู้จริงใจจริงจังแล้วมีสัจจะถึงมันถึงได้ไปทุกวันนะ ทำไมสังคมต้องยอมรับอ่ะเราถึงบอกว่าคนเราเนี่ยของมันจริงใจแล้ว อันคนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยท่านนับถือศาสนาไหนก็ได้ไม่เป็นไร พุทธอิสลามฮินดูซิกศาสนาไหนก็ได้ถามคำเดียวว่าท่านรักกันหรือยัง ท่านทะเลาะกันไปทำไมทะเลาะกันไปผิดเถียงกันไปท่านชนะแล้วท่านได้อย่างขึ้นมาบางเมื่อท่านก็ตายจากกันแล้วไม่ท่านก็เราไม่เราก็ท่าน นั่งด้วยกันเนี่ย จะรวยพวกใดจะตุ๊กพวกใดเป็นตาสีตาสางใหญ่ก็จ้างเถอะ บางเมื่อเขาก็ตายจากกันแล้วอย่างตุ๊ลุงเนี่ย64 65อย่างวันนี้ อยู่ไปแห่งกี่ปี แห่ง99เอาไปแล้วเขาไม่ได้อยู่เมื่อแล้ว นักแผ่นดินโลก พอถึงอยู่กันหน่อยต้องพอเนี่ยพอได้นะ60 ปลายก็ขี้ขันเครียด นั่งในนี้ยังถึง60จะกล้าถ้าถึง60ก็ออกไปแล้วกันเนี่ย นี่60 ปลายคนเดียวเนี่ย เพราะคนเราเนี่ยโรคเครียดเป็นโรคบดี ถ้าบัตรต้องการเพื่อทะเลาะเบาแว้งกันนะ จะไปอู้ถ้าถือการเมียงการเมียง <laughs> วันนั้นเป็นบรรยายลำปางนี่เรียนอยู่ไปลำปางไปติดลำปางมาลำปางนี่ก็ชอบโอโลเกียเนี่ยเนาะไผ่ผ้า ไผ่ผ้าเกีย วันนั้นตุ๊ลุงไปเทศเมืองลาว ตั้งแต่เทศมานี่นะท่าน บ่เคยได้เงินนักเต้าไปลาว ได้อยู่ ล้าน 3 ล้าน 4กูจะแปลงวัดกำเนี่ย หมด ปิ๊กมาถึงบ้านเราเอาไปแลกได้ตังค์ 3,700 อ๋อแควนเหนือมันได้ มาแล้วมาหายบ้านคนเฮาอย่างก็จ้างจริงใจจริงใจเรานับถือศาสนาไหนก็ได้ถามว่าเรารักกันหรือยัง เรามีน้ำใจให้กันหรือยัง ตุ๊ลุงเคยพูดให้ฝรั่งฟังบอกว่าคุณเป็นฝรั่งฉันเป็นคนไทยแตกต่างแค่ ชาติศาสนาเชื้อชาติแล้วก็เชื้อสาย ประเพณีแต่ความเป็นมนุษย์เหมือนกันหมด Human nature มาจากธาตุสี่หมดดินน้ำลมไฟแต่ฝรั่งมันเชื่อมันก็เรื่องมันว่าบนเรื่องของพระเจ้านั่นก็เรื่องของเปิ้ลแต่ในความศาสนาพุทธเรา ศาสนาพุทธเราเกิดอย่างธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สึนามิเกิดประเทศญี่ปุ่นตอนนั้นตุ๊ลุงอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นก็ไปหลวงพ่อจังหวัดก็ไป บ่มีไผมาอู้แต่ตุ๊ลุงนึกคนเดียวว่าบ่ฮู้นะมันเกิดความรู้สึกมันเกิดอะไรอย่างขึ้นมาอยู่ในจิตในใจตุ๊ลุงอย่างนึงว่า มาจากธาตุสี่ ลมมาก่อน พอลมมาเสร็จแล้วฝนตกพอฝนตกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ธาตุดิน พอธาตุดินพังลงไปปุ๊บเป็นธาตุน้ำ ดินน้ำแล้วก็ธาตุลมลมแล้วก็น้ำ แล้วก็ดินแล้วก็ไฟ อันก่อน สี่สามอย่างนี้ลงไปปุ๊บไฟนั้นไหม้เตานิวเคลียร์ เสีย รถที่เขาใช้ถึงวันนี้มาจากธาตุสี่ คำสอนพระพุทธเจ้าคืออย่าง รถมีสายดินรถมีหม้อน้ำรถมีหม้อลมรถมีหม้อไฟ นั้นดินน้ำลมไฟไปอยู่ในรถหมู่เฮาแสดงความเป็นเจ้าของรถแต่จริงๆแล้วรถเป็นของสัตว์ ของสัตว์คืออย่าง รถมีนมหนู มีอกไก่มีปีกนกอย่างเงี้ย แล้วมีกับอกคน มัน มีของสัตว์แต่เฮากำลังหลง เฮากำลังหลง หลงอย่างอ่ะก็หลงว่าเป็นของตัวเก่า มันใจนะ ตุ๊ลุงอู้ฝรั่งฟังมาแล้วมาหายตุ๊ลุงบอกว่าอ้าวยูเป็นฝรั่งฉันเป็นคนไทยแตกต่างแค่ อย่างเอที่เราที่เชื้อชาติเชื้อสายศาสนาแต่ความเป็นมนุษย์คุณเป็นฝรั่งคุณมีตาสองข้างฉันเป็นคนไทยฉันก็มีสองข้างเหมือนคุณ คุณเป็นฝรั่งคุณมีหูดังสองหูฉันเป็นคนไทยฉันก็มีสองหูเหมือนคุณ คุณเป็นฝรั่งคุณมีหูสองข้างฉันเป็นคนไทยฉันก็มีสองข้างเหมือนคุณ คุณเป็นฝรั่งคุณมีปากปากเดียวฉันก็มีปากปากเดียวเหมือนคุณ ใช้สามอย่างเหมือนกันกินอู้เล่าขวัญ บุญมีตายไปจบเกมของชีวิตคุณก็ตายฉันก็ตายส่วนจะไปไหนแล้วแต่ความเชื่อของคุณ จบอ่ะ คำสั้นๆจบ ไม่อย่างเสีย ตุ๊ลุงไปอเมริกามา คนตี้เทคแคร์ตุ๊ลุงคือฝรั่ง นับถือศาสนาอย่างศาสนาคริสต์นะท่าน ตุ๊บอกว่าตี้เฮาคบกั๋นบ่ได้คบเรื่องศาสนา คบตี้น้ำใจ๋ มันก็เลยมีแต่ความสุขอะท่าน ตุ๊ลุงมีคนทุกๆ ศาสนา เพราะฉะนั้นคนเฮาเกิดมาร่วมโลกด้วยกั๋น เสาตี้ 1 นั่นหรือคือชาติไทย เสาตี้ 2 ผ่องอำไพคือศาสนา เสาตี้ 3 ยืนหยัดกษัตรา เสาตี้ 4 นั้นหนามีค่าประเพณี ถ้าสี่เสาหลักปักแน่นบนแผ่นดิน ไทยทั่วถิ่นก็ดูรักในศักดิ์ศรี ศัตรูไหนก็ไม่กล้ามาราวี ไทยเราก็มีแต่สุขสันต์นิรันดร รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแผ่นดินไทย จะเกิดชาติไหนเราก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดกั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือคนไทย ท่านผิดของกั๋นหรือยัง ท่านลองถามตั๋วเก่าแล้วท่านได้อะหยังขึ้นมา มนุษย์ ขอโทษ ใช้ชีวิตเหมือนกันหมด วงจรของชีวิตอะ ขอโทษนะครูบาอาจารย์ กินข้าวแล้วขี้ ทำความดีกันหรือยัง กินแล้วบ่ขี้ไปไหน เหมือนกันหมด อาหารจานละหมื่น จานละพัน น้ำพริกน้ำปู น้ำพริกน้ำฮ้า เข้านี่หมด ลำบ่ลำตึงไหนโยม ตึงไปลิ้น พอลำนี่ลงไปปุ๊บกลายเป็นอย่างสิ่งปฏิกูล อู้ภาษาชาวบ้านเป็นขี้ จบ คนเข้าห้องน้ำมีสามอย่าง ขอโทษ ถ้าบ่ขี้ก็เยี่ยว ถ้าบ่เยี่ยวก็ตด บางคนเอาถึงสาม เขาฮ้องว่าชุดใหญ่ จัดเป็นชุด โยมบ่ต้องเจื้อพระ บ่ต้องเจื้อตุ๊ โยมลองไปนั่งห้องน้ำผ่อแหละ บางคนเขาฮับบ่ได้อะ ตุ๊เจ้าไปอู้อย่างนี้ อย่าง ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ ขอโทษ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่บ่ขี้ล่ะ นี่อาจ๋ารย์เจื้อผมอย่าง ตี้สังคมไทยมันยุ่งอะ เพราะคนบ่ยอมฮับความจริง ความคิดของตุ๊ลุงเนี่ย ตุ๊ลุงบ่ได้ว่าตุ๊ลุงผิดหรือถูก แต่มันแต๊ก่อละ โยมลองไปเข้าห้องน้ำผ่อละ ลองไปนั่งห้องน้ำผ่อเถอะ มันตึงมาอย่างสามอย่างเนี่ย แต่อันใดจะมาก่อนเถอะ แต่ส่วนมากลมมาก่อนเขาว่า ก็ลมมาเสร็จก็ได้ฝนตก ก็ฝนตกก็ได้ขี้เป๋อสุดละ ไปบรรยายธรรมตี้เจียงฮาย ไม่สวยเนาะ ไม่สวย อีน้อยนั่นน่ะ ตุ๊ลุง อันเนี้ยกะสามอย่างห้ามันว่า เนี่ย เวลาไปเข้าห้องน้ำ สามอย่าง 5 บาท เนี่ย ขี้เยี่ยวตด แล้วมนุษย์ของเฮาเหมือนกั๋นไหม เฮาแตกต่างกั๋นเลย นี่หาตึงวัน เพื่อปากเพื่อท้อง เสน่ห์เลยอยู่ตี้ปาก เสนียดเลยอยู่ตี้ปาก ศาสนาพุทธเฮาสอนอย่างใด สอนบอกว่าเสน่ห์อยู่ตี้ปาก เสนียดอยู่ตี้ปาก กำโบราณว่า อู้หื้อเปิ้นฮักยังฮักจักว่า อู้หื้อเปิ้นจังกำเดียวก็ได้ กำปากเฮามันกิ๋นพริก กิ๋นเกลือ กิ๋นเผ็ด กิ๋นเค็ม กิ๋นส้ม กิ๋นหวาน หมูหมาและกาไก่ มันเข้าไปนี่หมดอะ ตุ๊ลุงอู้ต่อหน้าไฟเลยนะ บ่ได้อวดตั๋วนะครับ คนขับเครื่องบินเนี่ยครับ มีสักกี่คนตี้จะสายเดินทางต่างประเทศแถบยุโรป มีสักกี่คนตี้จะเข้าไปกับตี้คนขับเครื่องบินได้ มีตุ๊เจ้าแม่ริมต๋นเนี่ย สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ บินไปประเทศเยอรมัน ขึ้นไป คนตี้เปิ้นมีเงินเปิ้นก็อยู่จั๊นบนเนาะ อันถัดมาหน้อยก็บ่ฮ้ายบ่ดี อันอย่างหมู่เฮานี่อีบกั๋นอยู่ตังหลัง ห้าคน คนในใค่ขี้ใค่เยี่ยวลำบาก ไอ้เฮาก็เตียวไปเตียวมา เตียวไปเตียวมา มันมาถาม โยจะหื้อฉันจ้วยหยัง บ่จ้วยหยังสักอย่างอะ ปวดแข้ง แล้วก็เตียวไปเตียวมา ถ้าก็เลยนิสัยพระเนาะ ก็เลยเอาผ้าหื้อมันอม เอาผ้าหื้อมัน อ่ะ เป๋นตี้ระลึก ยูเป๋นคนสิงคโปร์อย่าง แม่น นับถือพุทธเนาะ ครับ ก็เลยเอาผ้าไปอม มันได้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันดีใจ๋นะ มันจกเงินสตางค์หื้อตุ๊ลุง จะประมาณก็บ่า 20 ยูโรก็อะหยังสักอย่างนี่แหละ แล้วตุ๊ลุงก็บอก เอาเถอะ เป๋นสินน้ำใจ๋ฉันหื้อคุณก็แล้วกั๋น แล้วมันก็บอกว่า เอางี้ ถ้าขณะที่ในเที่ยวบินเนี่ย ถ้าคุณต้องการหยังคุณบอกฉันเถอะ เฮาก็คนซื่อเนาะ ฉันอยากใค่หันคนขับเครื่องบิน มันก็ เอ๊ะ จะเอาอย่างใด จวนขึ้นไปจั๊นบนนู่นน่ะ บางคนผมเกยหันนะ บนนู่น บัดเฮาขึ้นไปหันจั๊นบนน่ะ มันเหมือนเตียงนอน เหมือนกับโรงแรม เปิ้นเอาเตียงเรียงเรียงเรียง โอ้ เปิ้น โอ้ พอเปิ้นนอนกั๋นแล้ว แล้วมันก็บ่หื้อเข้าประตู คนขับเครื่องบินเนี่ย หื้อตุ๊ลุงยืนอยู่ตี้ตี๋นขั้นได มันจะมีขั้นไดขึ้นเนาะ ยืน คุณยืนอยู่นี่ก่อน มันไปอู้หยังวะ กะเดียวมันก็ฮ้องเข้าไป เข้าไปได้ทัน ไปอยู่ตี้หั้นได้ประมาณสัก 10 นาที ไปผ่อคนขับเครื่องบิน ภูมิใจ๋ตั๋วเก่า ตี้ใจ๊กำปากนี่ได้ ท่าน เสียอย่างเดียวนะ ถ่ายรูปมาละ แล้วก็อาตาไปไว้ไหน ลืมทำท่าเจิม ถ้าทำท่าเจิมเนี่ย มันจะดังมากใด เสียดาย เสียดายมากๆ เลย นั่นคือคนมนุษย์เฮา เสน่ห์เราอยู่ตี้ปาก เสน่ห์เราอยู่ว่า เฮาทะเลาะเบาะแว้ง เฮาบ่ถูกบ่ล้มกั๋นทุกวัน เพราะปากอันเดียว ปากเฮามันกิ๋นพริก กิ๋นเกลือ กิ๋นเผ็ด กิ๋นเค็ม กิ๋นส้ม กิ๋นหวาน หมู หมา กา ไก่ งัวเป๋นตั๋วควายก็เป๋น อย่างว่านะ ไหลเข้านี่หมดอะโยม ขอโทษ ภาษาจาวบ้าน พื้นบ้าน พื้นบ้านเนี่ย คนเฮามันกั๋วเสียเปรียบเสียเรียบกั๋น มันได้หยังขึ้นมา อันนับถือศาสนาไหนก็ได้ ฮักกั๋นนะท่าน บ่เมินเฮาก็ต๋ายจากกั๋นนะ ชีวิตเฮาเหมือนกั๋นหมด ตื่นเจ๊ามา แจ้งมาปั๊บ ไปกาด ตื่นเจ๊ามาก่อน เอาตื่นเจ๊าก่อน ประมาณตี 3 ตี 4 ลุกกั๋นมาแล้ว ลุกมาเสร็จแล้วอย่าง ต้องเข้าห้องน้ำ ทุกคนต้องเข้าห้องน้ำ ทำธุรกรรม ไม่ใช่การเงิน สามอย่าง แล้วแต่จะทำอะหยังก่อน ออกห้องน้ำมาเสร็จไปกาด